ดีด้วยนะครับวันวันนี้คุณอยู่กับนาย ก็เดินปอนทีวีนะครับโอเค เมื่อกี้ นั่น ค้างโอเคมา เรียบร้อย มา ต่อกันเลยสร้างมันอยู่สร้างใหม่ๆนะครับ มันก็จะไม่รุ่งมากกว่าเดิมอีกเนี่ยแต่ว่า เราจะไปสำรวจไปตัดไม้แล้วก็ไปสำรวจดินแดนหินกันนะครับไปลองดูกันไป จัดไปเย้ let's go โอเคไปตัดไม้ก่อนนะครับก่อนแรกก่อนอื่นใดครับไม่มีไม้ตายแน่นอน บ้านออกไปสร้างแล้วกัน อืมตัดไม้ หมูสปินไล่ลาว เสียงมันจะ นี่นะหมูสปินนี่ไม่ใช่ตัดไม้ไปเรื่อยๆนะครับผมผมชอบตัดไม้อะต้นละสิบเอ็ดต้นนะเอ้ย มาครั้งแรกก็ตัดไปสิบเอ็ด สิบเอ็ดบล็อกนะครับไม้ผมชอบตัดแบบนั้นนะมันก็ได้มันก็ได้ดีหรอก เราต้องไปตัดใหม่นั่นแหละ แต่ไม่ทำให้น่าเบื่อแน่นอน มันจะได้พอดีนะครับ อะไรเนี่ย กดไม่ได้โอเค ตัดไม้เพิ่มมันก็เราจะลงถ้ำกันแล้วก็เตรียมขุดหินไว้ทำนั่นโอเคไป จำได้ว่าตรงนี้มีอะไรบางอย่างนี่ไง น้ำก็มาอยู่ขยับอีก โอเคนะฮะ โอเคมา มาต่อกันเลยนะครับโอเค ตัดไม้ก่อน เราจะลองไปสำรวจภูเขาตรงนู้นกันนะแต่ก่อนอื่นตัดไม้ก่อน จะสำรวจได้ทั่วกันนะ ก่อนที่จะสร้างบ้าน เผื่อมีที่ที่ดีๆ จุดเกิดผมว่ามันก็ดีแล้วนะ ดีสุดเลยมั้งเนี่ย โอเค ตัดไม้ให้ได้ยี่สิบนะครับ เพราะเราเผื่ออาจจะอยู่ในถ้ำ ตัดไม้ให้ได้เยอะที่สุดนะ บางทีเราเผื่อจะอยู่ในถ้ำแล้วไม่ก็สร้างบ้าน อัดคลิปใหม่อย่างเงี้ยแหละนะ โอ้โห ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้โห อืม เอฟสอง โอเค โต๊ะครับโต๊ะครับ อืม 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 โอเค ไปมา ไปสำรวจกันเดี๋ยวเอาดินไปต่อตัวด้วย เผื่อเผื่อมีของดีๆ จะได้ต่อตัวได้ โอเคมา โอเค เมื่อกี้เราเจอตรงนี้นะ ตรงนี้นี่ อืม อ๋อ ไม่มีอะไรใช่ไหม จะได้เดินทางไปเลยนะครับ เย้ ตรงนี้ไม่มีอะไรผมก็จะเดิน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 ทางไปเลยนะครับ โคตรอยากดูคลิปพี่ออยเลย โอ้ย ไม่มีทอสด้วย ที่นี้คงไม่มีอะไร อืมโหเจอแล้ว โอเค อืม อืม โอ้โห เกือบตกน้ำ น้ำทะลุโลก ตอนนี้ทำบานเลย อีกคนเดียวไม้มาเพื่ออย่างนี้ เอาไม้มานะ ไว้ต่อตัวด้วยดิน อ่านี่ไง โอ้โห มีแต่หิน อยากได้มากตรงไหน ไม่ครับ multiplayer ก็ยังไม่ได้อัดเลย เพราะว่า เมื่อไหร่จะได้อัดก็ไม่รู้ ใช่ เพราะตอนนี้งานก็เยอะเยอะชิบหายเลย กว่าจะทำอะไรเสร็จนี่นานมาก วันนี้ผมก็ต้อง เดี๋ยววันจันทร์ผมก็ต้องไปนั่นแหละอะไรเม ก็ต้องไปเรียน ไม่อยากไปเลยอะจุจุโอเค โอ้โดดทำไมเนี่ยโดดทำไมถามจริงโอ้โหทำใหญ่เลยขอขุดท็อตไปขุดโคก่อนขุดผิด ขุดต้องการ โอ้ยอย่างนี้จะตายแล้วถ้าถ้าเราตายแล้วไม่มีอาหารกินนี่ชิบหายเลยนะเนี่ยอยากให้เร้าใจอะแต่ว่า ยังไม่ถนัดเลย เดี๋ยวจะ เครื่องเก่าส่งเครื่องใหม่เฮ้ยไม่ใช่ดิพูดอะไรเนี่ยไม่ตรงกัน อัปเดตคลิปใหม่ก็มีคนมาคอมเมนต์ว่ากาก เดี๋ยวจะดูนะครับว่ามีคนมาคอมเมนต์เปล่าผมก็ไม่รู้นะครับดาดาไปเถอะนะครับผมจะได้ปรับปรุง ขุดอย่างเมามัน โอ้ยเยอะมากเลย เยอะมากเลย พอแล้วมั้งเนี่ย โอ้เยอะเลย โอ้โห แค่นี้ก่อนนะครับ